สวัสดีครับทุกคนเรนจาก RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเรนอาจจะมาพูดถึงฉากฉากหนึ่งจากตัวซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอเลื่อยโท Sunset About You ซึ่งฉากนี้นะครับจะเป็นฉากช่วยตัวเองของเต๋แต่ไปไม่ถึงฝั่ง ฉากนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยมีการถกเถียงกันอย่างเยอะมากว่าเฮ้ยตกลงแล้วว่าเต๋เป็นเพศไหนนะครับเป็นผู้ชายแท้ที่หวั่นไหวกับผู้ชายแค่คนเดียว เป็นเกย์หรือว่าเป็นไบเซ็กชวลหรือว่าเป็นเพศอะไรต่างๆ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะเส้นเรื่องหลักของซีรีส์เรื่องนี้นะครับไม่ได้ต้องการระบุเพศที่ชัดเจนขนาดนั้นเขาอะโฟกัสแค่ความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยหวั่นไหวกับเพื่อนตัวเองหลังจากที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งความรู้สึกเนี้ยไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้น แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาอะกลับมาสนิทกันอีกครั้ง เต๋ไม่ได้รู้สึกกับผู้ชายทุกคน แต่เขารู้สึกกับโอเอ๋วแค่คนเดียว เพราะขณะที่เขากำลังช่วยตัวเอง เขามองไปที่ภาพของหยงเจี้ยน ซึ่งเป็นภาพของพระเอกที่เขาชื่นชอบในวัยเด็ก และอยากเป็นพระเอกอย่างหยงเจี้ยนให้ได้ ความรู้สึกที่เขามีต่อหยงเจี้ยน มันไม่ใช่ความรักแบบชู้สาว แต่เป็นความรู้สึกชื่นชอบหรือแรงบันดาลใจ ที่สักวันเขาต้องทำให้ได้ ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนง่ายๆ คือการที่ผู้ชายชอบดูฟุตบอล ชอบนักบอล เขาไม่ได้ชอบนักบอลในลักษณะเชิงชู้สาวนะครับแต่ว่าชอบแบบชื่นชมแบบเตะดีจังเลยแบบเก่งมากๆแบบโคตรเท่อะซึ่งความรู้สึกของเต๋ที่มีต่อหยงเจี้ยนก็จะเป็นในลักษณะนั้น เพราะเขาชอบหยงเจี้ยนตั้งแต่เด็กแล้ว ถ้าเขารู้สึกชอบแบบนั้น ก็น่าจะมีฉากที่ดูรูปหยงเจี้ยนแล้วช่วยตัวเองหลายครั้งแล้ว อีกอย่างในระหว่างนั้นเขาก็ชอบตาล ซึ่งเป็นผู้หญิง ทุกอย่างมันก็ปกติมาก ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไป จนกระทั่งกลับมาเจอกับโอเอ๋ว ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้จึงเกิดขึ้น ดังนั้นฉากช่วยตัวเองและไปไม่ถึงฝั่ง การที่เต๋กำลังช่วยตัวเอง เขามองไปที่รูปหยงเจี้ยน เพราะเขาเชื่อว่าตัวเองเป็นพระเอกมาโดยตลอด พระเอกที่ต้องคู่กับนางเอก แล้วตอนที่เขาทำ เขาไม่ได้ยกรูปโอเอ๋วขึ้นมาดูด้วย การจ้องดูรูปคือการสะกดให้ตัวเองเชื่อว่าเขาเป็นผู้ชาย เป็นหยงเจี้ยน แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้ ถึงแม้หยงเจี้ยนจะใส่เสื้อสีแดง ซึ่งเป็นสีที่เป็นตัวแทนของโอเอ๋ว แต่ในเมื่อมันไม่ใช่โอเอ๋ว เขาก็ทำไม่ได้ เขาไม่ได้รู้สึกกับผู้ชายทุกคน เขาแค่รู้สึกกับโอเอ๋วแค่คนเดียว ต่อให้มีผู้หญิงมาบอกรัก เขาก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว เขารักโอเอ๋วไปแล้ว และยากที่จะกลับมารู้สึกแบบเดิม ซึ่งต่อจากนี้นะครับก็ต้องมาคอยลุ้นกันว่าหลังจากที่เต๋รู้ใจตัวเองนะครับว่าเขาอะชอบโอเอ๋วเขาอาจจะเลือกทางเดินยังไงนะครับแล้วก็จะตัดสินใจยังไงกับความรู้สึกครั้งนี้ของเขากันแน่ก็ติดตามได้ในแปลรักฉันด้วยใจเธอใน episode ที่ 5 นั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย